ท่านผู้ชมคะโรงไฟฟ้าขยะอุตสาหกรรมนะคะทางด้านของคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานได้มีการประกาศรับซื้อมาแล้วนะคะทั้งหมดโดยรวมจะไม่เกินห้าสิบเมกะวัตต์นะคะส่วนโรงไฟฟ้าที่ใช้ขยะอุตสาหกรรมเป็นเชื้อเพลิงจะตั้งได้ที่ไหนบ้างเงื่อนไขการรับซื้อหน่วยละเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมนะคะจากโฆษกกรรมการกำกับกิจการพลังงานค่ะคุณวีรพลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านโฆษกคะประกาศออกมาแล้วนะคะเงื่อนไขเป็นยังไงบ้างจะไปตั้งได้ที่ไหนบ้างคะ
กาศเนี่ยเราจะรับภาพรวมทั้งหมดไม่เกินห้าสิบเมกะวัตต์นะครับแล้วก็อยู่ในนิคมอุตสาหกรรม นะครับแต่ละโรงเนี่ยไม่เกินสิบเมกะวัตต์เพราะเป็น
ค่ะ
วี เอส ซี พี
อืม
นะครับที่ตั้งอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ยนะครับช่วงแรกเนี่ยห้าสิบเมกะวัตต์เนี่ยจะตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม ซึ่งเป็นนิคมอุตสาหกรรมซึ่งสามารถที่รองรับโรงไฟฟ้าขึ้นได้เพราะอาจจะเกินเรื่องมาตรฐานเรื่องสิ่งแวดล้อม
ต้องดูสิ่งแวดล้อมโดยรวมของนิคมอุตสาหกรรมนั้นๆว่าสามารถตั้งโรงไฟฟ้าแล้วมันจะไปกระทบกับเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือไม่
ใช่ครับ ใช่ครับเบื้องต้นเนี่ยเราประสานกับการนิคมนะครับเราจะประกาศเบื้องต้นเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบเอ็ดนิคมอุตสาหกรรม
สิบเอ็ดนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยผ่านเงื่อนไขเรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
สามารถตั้งได้
ครับ
ส่วนจะมายื่นขอหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ครับแล้วก็สามารถเชื่อมต่อได้กับระบบไฟฟ้าได้ด้วยมีสายส่งมี feeder ให้ครับ
งั้นหลักๆเลยสองเงื่อนไขแรกก็คือว่าหนึ่งต้องดูเรื่องสิ่งแวดล้อมที่นิคมอุตสาหกรรมนั้นๆเนี่ยสามารถรองรับเรื่องสิ่งแวดล้อมได้ไหมและสองมีสายส่งของการไฟฟ้ารองรับเพียงพอหรือไม่
ใช่ครับ
สองเงื่อนไขนี้เนี่ยมีอยู่สิบเอ็ดแห่ง
ตอนนี้เบื้องต้นเนี่ยที่แปดแห่งที่เราได้คุยกับการนิคมไว้
อืม พอตั้งโรงไฟฟ้าตรงนี้แล้วเนี่ยขายกลับเข้ากริดเหรอคะ
ใช่ครับเข้ากับกิจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค นะครับส่วนอัตรารับซื้อก็เป็น
อืม
เอฟ ไอ ที มีทั้งหมดแบ่งสามประเภทใหญ่ๆนะครับ อันแรกเนี่ยอาจจะเป็นโรงไฟฟ้าที่ต่อยอดจากโรงกำจัดขยะเดิมเป็นไปได้ว่าโรงกำจัดขยะเดิมเนี่ยเขากำจัดขยะอยู่แล้วแล้วไม่ได้สร้างที่จะสร้างโรงไฟฟ้าขายให้ก็สามารถจะต่อเติมมาเนี่ย
ค่ะ
ก็เข้าได้นะครับอันนี้เราให้
ค่ะ
เอฟ ไอ ที ในภาพรวมเนี่ยประมาณห้าบาทกับแปดสตางค์
อืมค่ะ
นะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็มีเรียกว่าเป็นพรีเมียมนะครับเพิ่มอีกเจ็ดสิบสตางค์
ค่ะ ในช่วงกี่ปีแรกคะ
ในช่วงแปดปีแรก
ค่ะ
โรงไฟฟ้าประเภทที่สองคือโรงไฟฟ้าใหม่ นะครับที่เป็นเตาเผาหรือเป็นระบบอะไรทั่วๆไปเนี่ย เรามี เอฟ ไอ ที ก็หกบาทกับแปดสตางค์
ได้มากกว่า
นะครับได้มากกว่าประมาณบาทหนึ่งนะครับแล้วก็มีพรีเมียมอีกเจ็ดสิบสตางค์ก็เป็นเวลาแปดปีเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับอีกประเภทเรียกว่าพลาสมาเนี่ยเป็นโรงไฟฟ้าที่มีระบบเตาเผาที่อุณหภูมิสูงมากๆเลยเนี่ยซึ่งต้นทุนแพงกว่า
ค่ะ
นะครับเราให้ก็หกบาทแปดสตางค์เหมือนกันแต่เรามีตัวพรีเมียมเนี่ย บาทกับเจ็ดสิบก็เป็นเวลาแปดปี
คือด้วยเทคโนโลยีที่สูงกว่าเนี่ยได้พรีเมียมไปมากกว่า
ครับ
ตัวเชื้อเพลิงจะมาจากไหน
เชื้อเพลิงก็มาจากขยะในในนิคมนั้นเราแต่เราสามารถให้ขนขยะข้างนอกเข้ามาได้ด้วย
มีคนที่สนใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ได้ข่าวเยอะพอสมควรนะครับแต่เนื่องจากว่าเราเปิดแค่ห้าสิบเมกะวัตต์
ค่ะ
แล้วก็ดูเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับจะเรียนนะครับว่าคณะนี้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานจะออกเรียกว่า ซี โอ พี คือหลักการปฏิบัติ
ค่ะ
มาตรการในการป้องกันและแก้ไขเรื่องสิ่งแวดล้อม ก็คือคล้ายๆ อี ไอ เอ สั้นๆ เล็กๆนี่นะครับ มายื่นทางสำนักงานสำนักงานจะเป็นผู้ approve ไม่ต้องผ่านสผ.
แต่ละแห่งนะคะจะตั้งได้ไม่เกิน สิบ เมกะวัตต์นะคะ โครงการนี้เนี่ยก็ภาพรวมก็คือไม่เกิน ห้าสิบ เมกะวัตต์นะคะ กรอบระยะเวลาเป็นยังไงบ้างคะ
ตั้งแต่วันที่ แปด ถึง สิบเก้า เนี่ย
ค่ะ
นะครับเราให้ผู้ที่ต้องการสนใจลงทุนเนี่ยไปยื่นกับการไฟฟ้าฝ่ายจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นการไฟฟ้านครหลวงภูมิภาค
อืม ค่ะ
นะครับว่าจุดเชื่อมต่อนี่เป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเขาก็จะตอบมา เสร็จแล้วเนี่ยวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยาเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอที่เราได้เลย นะฮะยื่นสำนักงานกำกับกิจการพลังงานในจามจุรีขอจะใช้เวลาพิจารณาเนี่ยนะครับภายใน
อืม
ยี่สิบแปด ตุลาเนี่ยจะประกาศผู้ที่ได้รับคัดเลือก
แล้วต้องจ่ายกระแสไฟฟ้าได้เมื่อไหร่คะ
ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ
สองปีหลังจากมีการลงนามกัน ก็ต้องมีการจ่ายไฟฟ้าขายไฟคืนกลับเข้ากริดให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนการรับซื้อก็คือไม่ต้องแข่งขันไม่ต้อง bidding เป็น เอฟ ไอ ที เลย
ใช่ครับ ใครยื่นก่อนได้ก่อน คล้ายๆอย่างนั้น นะครับไม่มีการ
อืม
bidding
ค่ะ
แต่ว่าเราจัด priority คือใครยื่นก่อนเราก็ได้ก่อน
ย้ำวันยื่นก็คือ ยี่สิบสองถึงยี่สิบแปด กันยายนปีนี้นะคะ จะเป็นการยื่นเสนอขายไฟฟ้า วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาอัปเดตในแวดวงพลังงานค่ะ